สวัสดีค่ะนาฏศิลป์ไทย by ครูดาวนะคะ วันนี้ค่ะครูดาวกับครูนัทจะมาสอนร้องเพลงฟ้อนเงี้ยวนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ตอนที่เราร้องนะครูนัทเราก็จะร้องท่อนออกแค่เที่ยวเดียว
ค่ะ เที่ยวเดียวค่ะ
เที่ยวเดียวหลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อหลังจากนั้นก็ต้องเป็นท่อน
ค่ะ ค่ะ
ทำนอง
ค่ะทำนองเพลง
ทำนองเพลง
ค่ะ
อย่างละเที่ยวนะคะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอนช้าๆนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะ ค่ะ
น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 คุณนัทเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสาม น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อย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  ขออวยชัยพุทธิไกร ช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิ่งมงคล นาท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเถิดขอให้อยู่สุขา โดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮา ฮือเป็นมิ่งมงคล สังฆานุภาพเจ้า ช่วยแนะนำผล สัพพมิงทั่วไปเถิ น มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยค้ำจุน มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง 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 น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อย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 จบแล้วนะคะสำหรับเพลงฟ้อนเงี้ยวอย่าลืมไปฝึกกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ